กลับบ้านแล้วค่ะ
ได้กลับบ้านแล้วแล้วจะได้มาเยี่ยมกันอีกเมื่อไหร่
90 วันแล้วแต่ว่า ไปต่อที่ลาว
90 วันแล้วครับ
90 วัน
ครับ
ที่นี่
ครับ
ที่นี่ 90 วันแล้วต้องไปต่อ1 ปี
แล้วกับ อ๋อยังมีงานสำรองอีก90 วัน
ไม่ก็คือตอนนี้มาที่เนี้ย90วันแล้วแต่พ่อเขาต้องทำบำเพ็ญจนให้ครบปี
ต้องไปเพิ่มไปครบปี
เพราะว่า ขน้อยเองไม่ได้สิกเลย
คดียาวใช่ไหม
ครับ
ดีแล้วจะได้ไปพระนิพพานเลย
ครับผม
สาธุโมทนาด้วย สบายใจหรือเปล่า
สบายใจครับ
สบายใจ
สบายทั้งใจสบายทั้งกายด้วย
เหรอ
ร่างกายก็ดีขึ้น
ร่างกายดีขึ้นหรือเปล่า
สุขภาพดีขึ้น
ตอนมาเนี่ยเป็นโรคอะไรอ่ะ
ตอนมาเราก็ ส่วนมากมันจะเป็นเรื่อง
เฮ้ย
ลำไส้เรื่องท้อง
เบาหวานเลย
ไม่ค่อยปกติครับ
มีท้องมีปัญหา ปวดแสบในท้อง
แต่ลำไส้
มัน มักเจ็บท้องนะทานอะไรเข้าไปก็มักเจ็บนะ มักถอกท้องอะนะแต่ว่า
ทานอะไรเข้าไปก็ชอบปวน
มาอยู่
ในท้องเจ็บในท้องอะครับหลวงพ่อ
มาอยู่ที่นี่แล้ว เรามาเปลี่ยนเรื่องการทานนะครับ เพราะอยู่บ้านเราทานตอนค่ำใช่ไหม
ไม่เป็นเวลา
แล้วก็ไม่เป็นเวลาด้วย
คือไม่มีระเบียบในการใช้ชีวิตจิตใจก็สับสน
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วปรากฏว่ามาอยู่ที่นี่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยใจก็สงบ
ใช่ใช่เป็นเวลา
ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งทำ
แล้วก็เลยว่า มันทุกอย่างมันเงียบไปเลย ปกติเลยทุกอย่างเลย
เหรอ
ครับ
กลับเป็นคนปกติไปเลย
ครับ
ยังแต่หูเด้หูหูหู
โมทนาด้วย
โอ้ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้นี่มันก็ยัง ดีขึ้น
ดีขึ้นเหรอ
ดีขึ้น
ให้หลวงพ่อจ้อให้แม่
แต่ก็ยังแบบนั่นอยู่
แต่ว่ามันก็ยัง
ยังตึงๆ
มัน
ไม่เต็มร้อย
อยู่
อายุมันก็ขนาดนี้แล
อายุมัน้ 70แล้ว
ว ใช่
หลวงพ่อทะลุให้หน่อย
ครับ
ทะลุให้หน่อย
70 แล้ว
ทะลุมันก็ไม่ดีมันดีขึ้นแล้ว
พอดีแล้วไงไม่ต้องฟังเสียงข้างๆเสียงข้างๆแบบกูปิดหูไปก่อนดีกว่า
ก็มีอยากปรึกษาหลวงพ่อเรื่องการปฏิบัตินั่นแหละครับ
ว่ามา
เพราะว่า เรื่องการนั่งสมาธินี่นะครับ ว่ามันเรื่องขั้นตอนต่อไปเนี่ยไม่รู้จะดำเนินไปยังไงเพราะว่าเราก็นั่งไปก็ ไม่รู้ทางไปนะครับ ก็ได้แค่นั่งแล้วก็ ลางเทื่อก็วุบไปแบบไม่รู้สึกอะไรเลยก็มีบางครั้งอะนะ
ไม่รู้สึกก็ดีแล้วไงแต่ว่าต่อไปเดี๋ยว
ก็เลย ครับ
ต่อไปก็อาจจะพอสงบมากๆลึกๆก็อาจจะต้องพิจารณาธรรมหน่อยนึง
อ๋อ
คือเมื่อนั่งแล้วมันเบาตัวเป็นปิติเป็นปัสสัทธิแล้ว ก็ได้เอา ธรรมะบางข้อมาพิจารณา ว่าอะไรที่เรายึดติดถ้าเรายึดติดใน ร่างกายเราเราก็เอาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เช่นขณะนี้หนังเราเป็นยังไงเนื้อเราเป็นไงพิจารณาดูมันประกอบไปด้วยอะไรมัน
โดย ไปอย่างนี้
อะไรเป็นรวมตัวกันยังไงแล้วมันเต่งตึงมาตอนไหนแล้วเริ่มเหี่ยวและในที่สุดถ้ามันจะหมดเขาเรียกอะไรหมดสถานะมันจะเป็นของที่แยกออกไปน้ำแยกออกไปดินแยกออกไปลมแยกออกไปจะเป็นฝุ่นเป็นอะไรก็เพื่อให้จิตเนี่ยได้รับการอบรมสั่งสอนว่า ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตน และจากตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็นปัญญาญาณขึ้นไปอีกเข้าใจไหม
อ๋อ
คือมันไม่มีอะไรมีแต่สิ่งที่เราสงบแล้วมาพิจารณาสงบแล้วมาพิจารณาสงบแล้วมาพิจารณา
อ๋อครับ สลับกันเลย
เราไปนอนพักผ่อนก่อนใช่เปล่า กินข้าวให้เรียบร้อยนอนมีแรงปั๊บ ย่อยเสร็จนอนเต็มอิ่มแล้วก็ไปทำงาน
ครับ
ทำงานก็คือเอาความคิดไปจี้ลงไป คิดจนกระทั่งทำงานจนกระทั่งเมื่อเรียกว่าเมื่อยแล้วเหนื่อยแล้วหมดแรงแล้วหมดพลังงานแล้ว ก็ไปนอน ก็ไปนอน
อ๋อ
ก็ไปนอนอีกใช่ไหมแล้วไปกินอาหารอีกพอได้พักเต็มที่ปั๊บก็ไปทำงานอีก
ครับ
ธรรมะก็เป็นแบบนี้
อ๋อ
ไม่ใช่เราจะพิจารณาไปเอาจนเป็นเจ้าตายไม่ได้มันหมดพลังงานเข้าใจป่ะ
ครับครับครับ
แล้วก็ไม่ใช่ไปนั่งอย่างเดียวจนกระทั่งไม่ได้เอามาทำงาน ให้พวกนั่งสมาธิอย่างเดียวแล้วไม่มาพิจารณาคือสงบอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยให้ความสงบนั้นน่ะ หายไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์เลย
อ๋อ
เหมือนเราไปนอนในห้องแอร์ไง
ครับ
ได้พักผ่อนเต็มที่แล้วไม่มีงานเกิดขึ้น เราไปนอนปั๊บแล้วเราก็อิ่มแล้วเราก็ตื่นมาทำงานออกมาคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้พิจารณาพิจารณาเพลียแล้ว เราก็ไปนอนเข้าใจป่ะสมถะความสงบ อันนี้ต้องใช้ร่วมกับการพิจารณาธรรม
อ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าพิจารณาอย่างเดียวไม่ยอมทำความสงบมันก็กลายเป็นว่า ฟุ้งซ่าน
อ๋อ
มันไม่มีคุณสมบัติในการพิจารณาธรรม
สองอันนี้ไปเคียงคู่กันเลย
ต้องไปตลอด
สงบแล้วก็พิจารณา
เหมือนเราใช้ชีวิตนี่แหละ
ครับ
ไปทำงานก็ไปทำเสร็จแล้วก็กลับบ้านพักผ่อนกินข้าวกับลูกกับเมียเสร็จปั๊บเช้ามาก็ไปทำงานต่อ
ครับ
ใช่ป่ะทำงานจนกระทั่งเพลียหมดแรงแล้วกลับบ้าน สมถะหรือว่าความสงบ กับการพิจารณาธรรมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เข้าใจอย่าง
อ๋อ ครับ
ไม่งั้นได้แต่สงบไอ้พวกที่สงบอย่างเดียวแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็ไปไม่เป็นไม่ได้อะไรสมองไม่ฉลาดขึ้น ก็ไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่
อ๋อ
เข้าใจยัง
ครับ
เดี๋ยวเอา
มันจะเห็นอะไรหรือไม่เห็นอะไรก็ไม่สนใจ
ไปเห็นทำไมเห็นก็ไม่มีประโยชน์มึงก็เอาทีวีมาดูดีกว่ามึงเห็นหมดทุกช่อง3
ครับ
5 7 9ใช่ป่ะ มันไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ถ้าใจเนี่ย
ครับ
มันเห็นความเป็นจริงว่า เรามีเป้าหมายอย่างเดียวคือไม่ยึดติด
โอ้ ไม่ยึดติด
อ่ะ ทุกอย่างเป็นของสมมุติไง
อ๋อ
แต่เราต้องเข้าใจแบบจิตใจเข้าใจจริงๆนะไม่ใช่แบบว่า ไปนึกเอาเองเขาเรียกอะไรอารมณ์กับ ความเป็นจริงมันคนละตัวกันนะ เช่นบางคนเนี่ยมันมีอารมณ์
ครับ
ฉันไม่เอาอะไรละมันก็ขนของในบ้านไปทิ้งหมดเลย อารมณ์ตอนนั้นน่ะมันได้ไงเข้าใจป่ะแต่พอผ่านไปสักครึ่งปี
ตัวอารมณ์นี่แหละขณะที่มันดับยากนะครับตัวอารมณ์ครับ
ก็อารมณ์ไงเพราะว่าเช่นไปดูหนังใช่ไหมเขาฆ่ากันเขาเป็นเลือดนักรบใช่ไหมอารมณ์อยากจะไปรบกับเขาใช่ป่ะเหมือนในเด็กใช่ไหมไปดูซูเปอร์แมนอารมณ์มันก็อยากจะบิน ใช่ป่ะพอหนังเรื่องซูเปอร์แมนคลายออกจากหัวมันไป มันก็ขี้ขลาดขี้กลัวไม่กล้าขึ้นไปอยู่บนตึกหรอก อารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยได้เห็นได้ยินแล้วก็ได้สัมผัสได้เกี่ยวข้อง เช่นเราไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหมอารมณ์มันก็อยากจะเป็นนักร้องเหลือเกิน มันได้ไงแล้วกลับบ้านร้องก็ไม่ได้แล้วเข้าใจไหมมันหมดอารมณ์ไปแล้วไง และคนปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าให้มีอารมณ์นะ
อ๋อ
มีอารมณ์เนี่ยมันเข้าป่าได้เลยนะมันแบบว่าไม่กลัวตายเลยเสือไม่กลัวเลย แต่มันหมดอารมณ์นะ แมวร้องมันยังกลัวเลย กูตายแล้ว
ตัวให้เกิดกรรมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นตัวอารมณ์นี่บอกขนาด
ก็มันก็เป็นอารมณ์นั่นแหละแต่ว่าคราวนี้เนี่ย เรารักตัวเองมันก็เลยเป็นกรรมมากหน่อย
ตัว
เพราะว่าเราไม่พอใจใช่ไหม
ครับ
พอไม่พอใจเราก็โกรธ
ใช่
เอาโกรธก็เพราะเรารักตัวเองไง แล้วเราเห็นอะไรเราก็อยากได้เพราะเรารักตัวเองเราอยากมีความสุขไง แล้วเราก็หลงไหลเพลิดเพลินเราก็อยากจะสนุกสนานเพราะเรารักตัวเองไง และตัวเองที่เรารักเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีมันอาจจะไม่มี
ทำไมมันตัดยากนะหลวงพ่อ
ก็มันไม่มีพลังตัดไง มันต้องใช้อุณหภูมิพอเหมาะพอควร ต้มไข่ไม่ใช่เอาไข่ลงไปหย่อนในน้ำเปิดแก๊สปั๊บสุกเลยที่ไหน เข้าใจเปล่าไม่ต้องรอน้ำมันค่อยๆเดือดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไข่ค่อยๆหย่อนไปใช่ไหมมันก็จะค่อยตึบตับตึบตับแล้วเดี๋ยวมันก็สุกเอง แต่อย่าใจร้อนพอยังไม่ทันอะไรเลยพอเอา
ถ้าไปทิ่มตอนมันร้อนๆมันแตกปุ๊เลย
ก็นั่นเนี่ยเราใจร้อนไงเข้าใจเปล่า
ครับครับ
จิตเนี่ยมันรอการคั่วเหมือนกัน คั่วถั่วเปล่าเคยเปล่า แล้วอยู่ๆมันจะเป็น ไฟแรงก็ไหม้อีกตายอีกใช่ไหมต้องค่อยๆแล้วก็ค่อยๆพลิกไปคั่วไปมันก็ไล่ความชื้นออกสุดท้ายถั่วมันก็สุกแล้วมันก็กรอบมันใจอย่างทุกอย่างไม่มีเวลาทั้งสมาธินั่นแหละก็คือการ
ครับ
บ่มจิตให้มันมีสถานะที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันจะมีหลายอย่างในนั้นจะมีความอดกลั้นอดทนมี ความขยันหมั่นเพียรมีปัญญามีสภาพจิตแห่งความเป็นอุเบกขาก็ว่าไป อารมณ์เนี่ยเราอ่านหนังสือมากมันก็เป็นอารมณ์ ใช่ปะแต่ว่าปัญญานี่นะมันตัดได้เหมือนพระเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งทรัพย์สมบัติลูกเมียเพราะอารมณ์นะ แต่เขาทิ้งเพราะมันเป็นปัญญาไง
อ๋อ
เขาจะ ตอนต้นอาจจะเป็นอารมณ์แต่พอเราไปปฏิบัติแล้วจริงๆจังเอ้ยมันเป็นปัญญาไม่เอาเลย แต่ถ้าไม่เจอปัญญาเดี๋ยวก็กลับไปบังอีกอะ
โอ้
เพราะตอนต้นมันเป็นอารมณ์ไง
จุดนักคือปัญญาเนาะก็เนาะ
เอาศีลสมาธิปัญญาปัญญามันต้องสูงสุดเด้
ปัญญา อ๋อครับ
ปัญญาไม่ใช่ปัญญาแบบคิดและอ่านหนังสือแบบชาวบ้านนะ
แต่ว่า ส่วนมากส่วนทำไมมันแพ้ให้กามราคะนะครับ
ก็นี่ไงเราเปิดหูเปิดตาเปิดจมูกเปิดลิ้นเปิดกายเปิดใจมากมายไม่ระวังไง
ครับ
คือถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่ปั๊บมันก็จะเฮ้ย ภาพนี้สวยงาม ทำให้เรามีความสุขความจำเก่าที่เราเคยไปเกี่ยวข้องมันก็จะมากระตุ้นเฮ้ยทำไมอ่ะไม่อยากกินเหรออร่อยนะเมื่อก่อนมันอะไรเราก็จะจำอารมณ์นั้นได้หรือเราจะปรุงแต่งอารมณ์ใหม่ใช่ไหม
ครับ
ของทุกอย่างเนี่ยมันมายั่วยวน ถ้าเราไม่มีสตินะเราก็จะหลงไหลแล้วก็เคลิ้มตาม ถ้ามีสติว่ามันเป็นของที่เราเคยเสพแล้วไม่มีประโยชน์และในที่สุดมันก็จะกลายเป็นปัญหาที่เราจะต้องเสพตลอดเวลา
อ๋อ
และมันจะทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น ก็มันก็ต้องพัฒนาไปมันจะเป็นญาณญาณก็จะขึ้นระดับตึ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 บ เรียนหนังสือมาใช่ไหม เราไม่ไปเรียนแล้วอนุบาลกอเอ๋ยกอไก่ เราไปถึงมัธยมแล้วเราไปถึงเขาเรียกว่า ปริญญาตรีแล้ว มันก็มีความรู้ระดับปริญญาตรีแล้วไงญาณมันก็จะทำให้เรารู้ว่า
ครับ
อ๋อเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นเรื่องนั้นเป็นอย่างนี้
สมัยพุทธกาลครับหลวงพ่อ วินัยก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีทำไมมันคนบรรลุธรรมง่ายเหลือเกิน
ก็เขาเชื่อและศรัทธาในคำสอนพระเจ้าบอกว่าให้ดูที่จิต จะมีศีลเนี่ยเป็นล้านล้านข้อก็ช่างมัน แต่ถ้าเรากำหนดที่จิตอย่างเดียวนะว่าเฮ้ย สงบเฮ้ยอย่าไปหลงเฮ้ยอย่าไปเชื่อแล้วอย่าไปเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ ศีลแค่รักษาแค่ข้อเดียวมันจะคุมล้านข้อเลยคือคุมจิต อย่าไปปล่อยปะละเลยปกติมันไม่ค่อยไอ้พวกที่ศีลมันขาดเพราะว่า มันชอบใช้ตาไงเฮ้ยโอ้โหสวยเว้ยสาวด้วย แล้วมันปรุงแต่งไง
ครับ
แล้วมันจะกลายเป็นว่าเอ้ยฉันอยากเจอคนนี้ฉันอยากได้คนนี้มาเป็นเมียฉันอยากจะครอบครองมันก็เกิดกิเลสไง พอมันเห็นก่อนแล้วมันก็จำเรื่องเก่าได้มันก็มาปรุงแต่งเรื่องใหม่มันก็เลยอยากจะทำพออยากทำปั๊บไฟร้อนลนมันเกิดขึ้นเลยไฟโลภะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เลยกล้าผิดศีลผิดธรรมไง
อ๋อ
เข้าใจยัง
ครับ
เพราะว่าไม่ระวังถ้าระวังปั๊บเฮ้ยอันนี้ไม่ดีปั๊บเราก็พิจารณาว่าไม่มีประโยชน์ปั๊บเราก็ตัดแล้วก็เปลี่ยนจุดมองวิธีคิด
ตัวระวังนี่คือตัวสติมาหลวงพ่อ
สติ
อ๋อ
ทุกอย่างต้องมีสติไง
บางครั้งมันสติยังไม่มามันอารมณ์มันวุบขึ้นก่อนนะครับ
ก็ต้องตัดด้วยกลับมาแล้วว่าฟุ้งไปแล้วเหรอฉันฟุ้งแล้วเหรอฉันคิดมากแล้วเหรอฉันเพ้อไปแล้วเหรอก็กลับมาไง
ครับ
คือไม่ใช่แบบว่าไปแล้วไปเลยไหนๆฉันพลาดไปแล้วไฟแดง <laughs> ไหนๆหลุดไปแล้วก็ไปเลยก็ถูกตำรวจจับดิ ใช่ป่ะบางทีเฮ้ยแดงปุ๊บหยุดนะก็อาจจะถูกปรับน้อยหน่อยเข้าใจป่ะ ไม่ใช่ไปแล้วไหนๆงวดนี้ไปแล้วก็
ครับ
หยวนวะ
เออครับ ครับถามต่อไปครับหลวงพ่อ
คำถามเยอะ
อนาคต เราทำแบบนี้ไปเลยหรือว่ามีแผนจะทำเป็นวัดหรืออะไรไหมหรือว่ายังไงครับ
วัดมันอยู่ที่ใจสมัยโบราณไม่มีวัดหรอก
โอ้ไม่จำเป็น
มีวัดแล้วมันไม่ปฏิบัติจะมีประโยชน์อะไร
ครับครับครับ
ใช่ป่ะวัดเยอะแยะมันต้อง 20,000 30,000 วัด
ครับ ครับ
แต่ไม่มีคนปฏิบัติสมัยพุทธกาลไม่มีวัดหรอกพระเนี่ยเป็นตัววัด
ถูกต้องครับ
พอพระทำตัวไม่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์มีแต่ข้าวของ
ถูกต้องครับ อันที่สวยๆมันเป็นวัตถุใช่ไหมครับ
มันไม่มีประโยชน์ถ้าเบื่อไม่ปฏิบัติ
ใช่
มันได้แต่โออลังการดีนะเอาเงินชาวบ้านไปสร้าง
ครับ เสียเงิน
มันก็มีประโยชน์ถ้าเอามาใช้คู่กัน
ครับ
มันเกิดศรัทธาแล้วก็มาบำเพ็ญ
ครับ
ไม่ใช่เรามีข้าวของทุกอย่างแต่ว่าไม่บำเพ็ญเพียรไม่ปฏิบัติ
ครับ
มันไม่มีประโยชน์ไง
โอ้ถูกต้องครับ
คือ
สาธุครับ
ไปสร้างคนดีกว่าอย่างเงี้ยสร้างไอ้พวกเนี้ย
ใช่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 
ให้มันแบบว่า ให้มันฟิตเว้ยมันแบบว่า <laughs> เข้าใจป่ะ
ครับ
อย่าไปเชื่อไอ้พวกมนุษย์สมัยนี้เลย
เรื่อง ใช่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 
มนุษย์สมัยนี้เนี่ยมันชอบควบคุมมันชอบแบบว่าบงการมันชอบแบบว่าปกครอง แต่มันไม่ได้เอาธรรมะมาปกครอง
ใช่ใช่
สมัยก่อนพระองค์เดียวเนี่ยพระศรีวลีเดียวเขาไม่มีวัดหรอกเขาก็มีกฎ แล้วก็มีบาตรแล้วก็มีน้ำกาหนึ่งเขาก็ไปที่ไหนเขาไปตั้งที่นั่นวัดเลย เพราะอะไรธรรมะเขาทำให้ชาวบ้านเนี่ยตื่น
ใช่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 
ใช่ป่ะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยนะตอนนี้อาตมาอยู่ในละแวกนี้นะขอให้ทุกคนเนี่ยนะเรามัดระวังหน่อยอย่ามาใช้ชีวิตแบบชาวบ้านใช่ไหมแต่ว่าถิ่นแล้วก็เขตของชาวบ้านก็ให้ชาวบ้านไปใช้ชีวิตไปแต่ที่นี่ให้เงียบหน่อยแล้วมาเอาบุญมาฟังธรรมกันอันนี้ก็เป็นวัดแล้วพอพวกนี้มันรู้เรื่องแล้ว
ครับ
ถอนกฎ หยิบกาเอาย่ามเดินไปเลย ใช่ป่ะ
ใช่ของเรานี่ปกครองแบบธรรมาธิปไตยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
จริงๆมันต้องมีธรรมะอยู่แล้วมันก็เหมือนกับไอ้พวกความถูกต้องยุติธรรมไง
ครับ
แต่นี่เนี่ยผู้นำเนี่ยถ้ามีทศพิธราชธรรมเนี่ยมันจะควบคุมได้
ใช่ใช่ใช่
สมมติเราเป็นพ่อใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องเนี่ยลูกมันก็เซ็งเราใจ ไม่ กินแต่เหล้า
ครับ
แล้วก็ ไม่มีความรักไม่มีความเมตตาไม่มีความยุติธรรมรักแต่ลูกสาวคนโต
เหมือน
โคตรเบื่อเลย
มันลวดที่เปเลย
อันนั้นเนี่ยเพราะว่าพ่อบางคนมันรักลูกไงแล้วมันรักลูกไม่เท่ากันใช่ป่ะ
ครับ ครับครับ
เราไม่เซ็งไอ้พวกพ่อพวกนี้เหลือเกิน
หลวงพ่อครับ กับผม อดเป็นห่วงไม่ได้ว่า เมื่ออนาคตไม่มีหลวงพ่อแล้วทำไงล่ะ
มันก็มีคนอื่นไงเยอะแยะพวกนี้เมื่ออยู่ไม่เกี่ยวอะไรล่ะหลวงพ่อมันก็ไม่เคยมาอยู่ที่นี่บนโลกใบนี้มันก็ไม่ใช่
ใครจะมาสืบต่อ เหรอ มันจะมีผู้สืบทอดเหมือนหลวงพ่อไหมล่ะ
พระพุทธเจ้าเขามีอยู่แล้วพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าใครเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราหลวงพ่อก็ไปเอาธรรมะของพระเจ้ามาใช้
ครับ ครับ ครับ
ไปฝึกไว้ไปเรียนไปอ่านไปทำตามไว้เลยเราจำได้แล้วเราก็มาบอกเขาไม่ใช่หลวงพ่อไปคิดเองทำอะไรหลวงพ่อ
ไม่ใช่มันหายากนะครับ
มันมีอยู่แล้วไอ้พวกโพธิสัตว์มันก็โผล่หน้ากันมาเยอะแยะไม่ต้องไปกลัวหรอก
เพราะว่า
เราก็ทำตัวเราเองเนี่ยเราไม่ต้องไปพึ่งใคร
ครับ เพราะว่า กับผมดูแล้วนะคนที่จะเอาบันไดวิญญาณทั้งหลายที่มันแข็งกระด้างต่อสู้นะหลวงพ่อเอาอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ
ก็ใจเย็นๆก็จะมีคนดีกว่านี้เองอย่ายื่น นักฟุตบอลเขายังมีแบบว่าเปเล่สมัยก่อนก็ดังใช่ไหมเดี๋ยวรุ่นใหม่นี่เขาก็มีแบบโอ้เจ๋งกว่านั้นเองเขามีพัฒนาการไปเรื่อยแหละ
ครับ ครับครับครับ
อย่าไปวิตกข้างหน้าเข้าใจเปล่าแล้วก็คิดว่าโลกใบนี้เนี่ยเขาก็มีคนบำเพ็ญเพียรอีกเยอะแยะจะมีผู้เจ้ามาอีกเยอะแยะไม่ต้องกลัว
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปวิตกเกินเหตุ
คิดถึงอนาคต
จะให้ขยายไปเรื่อยๆกันเหรอ
ขยายก็อยู่ที่พวกเราไงพวกเราได้ธรรมะเราก็ไปขยายเนี่ย
ใช่ ใช่
เมล็ดพันธุ์ก็อยู่ในใจแล้วไง
ใช่ใช่
ไปที่บ้านก็ไปสอนลูกสอนหลานว่านั่งสมาธิกันนะอย่างงู้นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้
ใช่
ศาสนามันก็กระหึ่มขึ้นมาได้เพราะทุกคนรู้แล้วเอาไปใช้งานไม่ใช่ทุกคนรู้แล้วไปนอนทับ เข้าใจเปล่าสมมติว่าเรามีลูกใช่ไหม
ใช่ ใช่
ลูกมันก็ต้องพึ่งเราเพราะมันต้องขอเงินเราใช่ไหมเราก็อย่าพึ่งให้มันง่ายๆนั่งสมาธิก่อนเด้ ถ้าใช่สักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยเอาเงินไป
หลวงพ่อครับ บางวันมีท้อไหมครับมีเหนื่อยไหมหลวงพ่อเอง
เหนื่อยไหมเหรอไม่เหนื่อยหรอกทำไปมีลมหายใจก็ทำไปนั่นแหละ
ครับ
<laughs> อย่าไปคิดเหนื่อยคิดเหนื่อยไม่จะเหนื่อย เข้าใจเปล่าคิดท้อมันก็จะท้อ
เพราะว่าเห็นหลวงพ่อทำงานหนักอะนะ
ไม่หนักหรอกเขาให้มาเกิดแล้วมีลมหายใจอยู่ก็
อ๋อ
ถือว่ายังมีประโยชน์อยู่เมื่อไหร่หมดลมหายใจก็
ครับ
bye bye <laughs> แค่นั้นเอง คืออยู่แบบทำประโยชน์อย่าไปอยู่แบบ
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรวะเสวยสุขของตัวเอง อยู่ให้คนอื่นเขาได้สุขจากพระธรรมด้วย ใช่ป่ะ อ๋อฟิตไว้ จะได้มีบุญเยอะๆใครมาเดือดร้อนเลยจะได้เอาบุญไป แบ่งกันไป เอาฟิตก่อนเด้มันก็เหมือนกับเราต้องสะสมเงินไว้เว้ยใช่ป่ะไอ้พวกที่มัน
ครับหลวงพ่อครับที่ประทับใจที่สุดคือ ผมฟังมาอยู่มานานตั้ง90 กว่าวันนะ
100แล้ว
100 วัน ฟังเสียงเทศน์หลวงพ่อทุกครั้งนะครับ หลวงพ่อ พูดถึงเทศถึงเรื่องปรมัตถ์ทั้งนั้นเลยเป็นเรื่องของนิพพานทั้งนั้นเลย
เอาไปพูดเรื่องอื่นทำไมเราเป็นพระ
โอ้แต่ที่อื่นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
มันแล้วแต่เขา
เหรอ
ใช้เปล่าคือเราอ่ะเขา เนี่ยได้คุยกันอย่างเงี้ยแล้วก็คุยแบบเพื่อที่จะอ้อมพาเข้าไปสู่การพ้นทุกข์
ครับครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าเราพูดคนเดียวเราก็พูดไปเลยเพราะมันไหนๆมันก็ไม่ถามไม่เถียงอยู่แล้วเราก็พูดพระนิพพานไปเลยไงแต่ถ้ามันถามมันเถียงเราก็ต้องไปต้อนมันกลับมาก่อนเหมือนกับต้อนในพวกนี้มาก่อน
ครับ ใช่
ต้อนมันหลอกมันเข้าวัดก่อนใช่ไหมเฮ้ย เพราะมันไม่งั้นมันไม่เข้าวัดไง
ครับ
อ๋อมันมีกรรมนะเว้ยมันอันตรายนะเว้ยมันก็
รวบรวมเป็นปึ้ม เป็นปึ้มเลยได้ไหม
ไปรวมกันเองแจกไปแล้ว
เหรอ โอ้
นะไปดู YouTube มันเป็นแจกไปแล้วเอาไปใครไปใช้ประโยชน์นะ รู้เปล่าหลวงพ่อนี่นะต้องไปต้อนพวกนี้มานะเว้ย พวกนี้ปกติมันไม่เข้าวัดหรอก เฮ้ยไม่แน่นะเว้ยมีกรรมนะเดี๋ยวเขาจะบีบคอเธอนะแล้วใช่ป่ะเอามันจะบีบคอเราเราจะแย่แล้วเราจะตายแล้ว
โน
มาพอมาปั๊บมันก็ได้ขัดเกลาขัดเกลาปั๊บมันก็จะได้เริ่มนับหนึ่งได้นับหนึ่งปั๊บเธอก็อยู่สู่อ๋อธรรมะเป็นแบบนี้เองเหรอ อ๋อคือไม่งั้นเนี่ยนะเขาว่าหลวงพ่อแม่งบ้าเปล่าว่าไปยุ่งเรื่องกรรม เลยไปพูดเรื่องผีทำไม ครับเปิดประตูเฉยๆมันไม่มาหรอกจ้างมันยังไม่มาเลยพวกนี้แม่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้ยให้เงินมันยังไม่มาเลย เข้าใจเปล่าแต่ถ้ามันรู้สึกว่ามันลำบากแล้วเว้ยมันมีทางแก้บอกว่ามันลุ้นซะหน่อยพวกนี้มันมาลุ้นทั้งนั้นนะมันก็ไม่ได้เชื่ออะไรหรอกมันก็โอ้มันลุ้นซะหน่อยวะมันจะจริงหรือเปล่าวะใช่ป่ะมันลุ้นก็ช่างมันลุ้นไป
พวกมานี้มีแต่ผู้ลำบากหมดเนาะพ่อ
อะไรนะ
พวกมานี่มีแต่คนลำบากเบิด
ก็ดีไงเห็นทุกข์ก็เห็นธรรมไงแล้วก็เราก็จะเอาวิญญาณไปขู่มันไง
ใช่
มึงไม่ปฏิบัตินะวิญญาณบีบคอมึงนะมันก็
อ๋อ
เอาเป็นเอาตายเอาเป็นเอาตายเนี่ยมันปรากฏว่ามันมีพลังเกิดขึ้น
อ๋อ
มันก็จะเกิดความเคยชินไงบอกให้ไปจับค้อนไปทุบเหล็กโอ้โหจะตายแล้วแต่เธอทุบทุกวันใช่ไหม ทุบทุกวันเว้ยมันก็มีกล้ามเว้ยแล้วมันก็ทุบได้นานแล้วมันก็ทุบได้แรงแล้วมันก็ไม่เบื่อแล้วมันไม่ทรมาน ไม่ให้มันเริ่มเลยเนี่ยมัน จะมีแรงเหรอมันทำ2 วันมันก็โยนค้อนทิ้งแล้วกลับบ้านดีกว่า ใช่ไหมเราก็ต้องเอาวิญญาณไปขู่มันไม่ได้ขู่มันเราก็ไล่มันจริงไงว่าวิญญาณเขาจะเล่นงานมันจริงๆนะเว้ย แล้วมันก็ดีขึ้นด้วยกันทุกฝ่ายไงวิญญาณก็ได้เกิด พวกเธอนี่นะไปแก้กรรมนี่นะขอบอก โคตรขี้เล็บเลย เธอได้ธรรมะนี่นะมันเป็นเพชรมหาศาลขอบอก
การปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยนะ มันลักษณะเหมือนแก้กรรมหรือว่าทำให้กรรมเตียบตามไม่ทันครับหลวงพ่อ
คือเราบางอย่างเนี่ยกรรมบางอย่างมันก็แก้ได้ใช่ไหมกลางว่าเนี่ยเธอตีกันเนี่ย
อ๋อ
ถอมอ่ะยังไม่ต้องตีหรอกเธอขโมยเงินเข้าไปใช่ไหม เธอก็ต้องเดี๋ยวเธอเผลอเมื่อไหร่ฉันจะขโมยกลับ เขาก็จะไปจ้องขโมยกันไปขโมยกันมาใช่ไหมแต่ขโมยไปปั๊บเธอไปสารภาพได้ว่าฉันขอโทษทีนะฉันขโมยเธอฉันขอทยอยใช้เธอเขาก็ไม่ต้องขโมยกลับ
ครับ
เพราะว่าบางอย่างนี่มันตกลงกันได้ไง
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าจะได้ไม่ต้องมีอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกัน ไอ้เวรกรรมที่เราแก้กันอยู่นี่คือเวรกรรมที่มีต่อเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ใช่ป่ะเราตีหัวข้างบ้านข้างบ้านก็ต้องตีหัวเรา เรารู้ว่ามันต้องตีหัวเราแน่เราก็ไปเฮ้ยผมขอโทษนะชดใช้คุณหน่อยละกันคุณอย่ามาตีหัวผมเลยนะเขาได้เงินเขาได้รับการชดใช้เขาได้รับการขอโทษเขาบอกโอเค ในเมื่อเธอผิดไปแล้วฉันก็ยกโทษให้เธออภัยให้เธอ เขาไม่ต้องตีหัวเราเราก็ไปเดินไหนไปไหนก็สบาย แต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่พูดไม่จาอะไรเหมือนวิญญาณไงเราไม่พูดไม่จาอะไรปั๊บมันก็ตามตีเราเดี๋ยว เราไปเรียกมันมาคุยก่อนเฮ้ยขอโทษเว้ยใช้หน่อยได้ไหม เคลียร์หน่อยได้ไหม ใช้มาถ้าพอใจก็ไปแล้วก็ให้ธรรมะมันด้วย ไปตีกันเลย ตีไปเดี๋ยวชาติหน้ามันก็ตีเธออีกอ่ะ แล้วตีเธอไปตีเขาเดี๋ยวเธอตกนรกอีก ไอ้วิญญาณมันก็ได้ธรรมะนะไม่ใช่ไม่ได้นะมันก็บอกเออจริงเว้ย
มันก็เข้าใจเร็วนะครับ
เราก็พูดความจริงไง มันก็คิดเป็นเหมือนกันวิญญาณมันก็
ใช่ครับ ขน้อยว่าเป็นบารมีหลวงพ่อมากกว่าครับ
เป็นบารมีของพระพุทธเจ้า <laughs> เพราะว่าโอ้เจ้าเขาก็พูดความจริงไง
ครับ
เวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวร
ครับครับครับ
เข้าใจป่ะหลวงพ่อไปเก่งอะไรหลวงพ่อก็ไปเรียนมาจากพระพุทธเจ้านั่นแหละ
ถ้าเขาไม่ได้ยินเสียงเทศเสียงอะไรของหลวงพ่อมันก็ไม่เข้าใจเลย
เพราะจริงใจเราก็อาจจะมีความจริงใจหน่อยนึง
อ๋อ
คือเราไม่ใช่ไปเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ
ใช่ป่ะเธอตีกันมาเขาจะเข้าข้างเธอคนเดียว
ครับ
ใช่ป่ะเธอก็อะไรวะเข้าข้างแต่เขาใช่ไหมหรือเขาฉันเข้าข้างเธอคนเดียวเธอก็ไม่พอใจเฮ้ยเธอ หันหน้ามาคุยกันเธอไปตีเข้ามาก่อนแล้วเขาก็ตีเธอ จับมือกัน shake hand เยอะเลิกกันไปจะได้ไปหาความสุขได้ก็ทุกคนมันก็ฉลาดไงมันคิดว่า
ทางโลกเขาเรียกผู้พิพากษามาครับครับ
ประมาณนั้นแหละ <laughs> เข้าใจป่ะ
<laughs> ครับ
คือเราก็ให้ความเป็นธรรมก็คือ
โอ้
นี่เขาบอกว่า
พิพากษา
เขาคงบอกว่าอย่าให้ลงมามากเลยเพราะว่ามันเต็มแล้วมันเหนื่อย
ผู้พิพากษาแบบหลวงพ่อนี่ไม่มีใครเรียนแบบได้นะครับ
มันต้องตั้งอยู่บนความถูกต้องยุติธรรมไงเข้าใจป่ะเราจะไปเอ็นเอียงไม่ได้เข้าข้างมนุษย์มากก็ไม่ได้เข้าข้างวิญญาณมากก็ไม่ได้
ครับครับ ครับ
มันต้องสองฝ่ายแหละ
ครับ
ใช่ไหมความจริงใจมากกว่าที่อยากจะให้เขาพ้นทุกข์อ่ะ
ใช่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  ใช่
นั่นแหละก็คือสิ่งที่ต้องทำ
อืม
แล้วมีประโยชน์หรือเปล่าล่ะมันนี่ มีประโยชน์เปล่า
นี่ค่ะ
ซึ้งไม่อยากกลับบ้าน
จะมี
มันถึงเวลาแล้วก็ต้องกลับพ่อ
รออยู่เยอะ รออยู่เยอะเราสมควรแล้ว
ไม่เป็นไร
ก็อยากมาอีก
กลับบ้านแล้วก็ไปปฏิบัติด้วยมีเวลาก็อธิษฐานจะได้มา
ต้องมานอนที่สถานที่กลางน้ำครับ
กำลังเตรียมตอนนี้รอแบบอยู่แบบไม่
ครับครับครับ ปีหนึ่งเสร็จไหมครับเนี่ยไม่ถึง5 เดือน ประมาณ
ไม่ก็คงประมาณนั้นตอนนี้รอแบบอยู่
อ๋อ
แล้วก็แบบเสร็จปั๊บจะไปยื่นอบต.เขาอนุมัติ แล้วทีนี้ก็จะเริ่มตอกเสาแล้วเราก็อยากจะตอกนานแล้วแต่คนรับผิดชอบมันค้างคากันอยู่
อ๋อ ครับ ครับ
<coughs> แล้วตอกปั๊บมันก็มีศาลากลางน้ำแล้วก็มีแต่ที่พักเนี่ยเขาจะตอกอยู่แล้วเพราะว่ามันแบบมันออกมาแล้ว แล้วก็ข้าวของก็เสาเนี่ยมันนัดกันอาทิตย์นี้
ครับ
วันนี้ฝนมันตกมันก็เลยไม่มา ที่พักมาปั๊บแล้วอีกไม่นานก็จะมีศาลากลางน้ำ
รองรับได้เป็นพันสองพันเลยต่อไปนะ
ไม่ถึง
พอสถานที่ดูสถานที่เลย
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเท่าที่ได้ก่อนตามนี้
ไม่ถึง ใจเย็น
<laughs>
ไม่ได้
สาธุ
โมทนาด้วยไปปฏิบัติต่อจะได้พระนิพพาน เอา